กินข้าวเลยค่ะ ใครหมดก่อนชนะคนเนี้ย ใช่ กินข้าวน้อยได้เปรียบอ่ะ ข้าวน้อยเดียวอ่ะ กินผักด้วย กินผักสลัดด้วย เติ้ลบอกว่าพี่เติ้ลกินผักสลัดได้
ผมกินไม่ได้
อะไรนะ
ผมกินไม่ได้อะ
ได้ครับ
กินไม่ได้
แผ่นดินก็กินได้
ก็หนัง
แผ่นดินเคยกินได้ เพื่อกินอมยิ้มจำได้ไหม อ่ะขยับมาหาทางนี้ ขยับทางนี้ แผ่นดินนะขยับไปหาพี่เติ้ล กินผักหน่อยเอาผักใส่ปากหน่อย
ผักใส่ปากใช่ไหม หน่อยนึงพอมาก
อ่ะแผ่นดินกินผักนะครับ โอ้แผ่นดินแพ้แล้วอย่างเงี้ย ล้อเล่นล้อเล่น อย่ามาเล่น ลุกไปไหนคะ ขยับใกล้ๆหน่อย แม่รู้แล้วว่าแผ่นดินถนัดซ้ายแผ่นดินต้องมานั่งทางนี้เติ้ลต้องไปนั่งทางนู้นสลับกัน เพราะว่าไม่ถนัด แผ่นดินกับพี่เติ้ลสลับที่กันลูก
ดับ ไปมาเนี่ย
พ่อคนนึงถนัดซ้ายถนัดขวา ดินเข้าสิลูกเข้าพี่เติ้ลขยับเอียงตัวหน่อย ไม่ใช่ แผ่นดินขยับไปหาพี่เติ้ลทางพี่เติ้ลพี่เติ้ลหลบหลบนิดนึง เออเอา
น้ำพี่แบน
ขยับ โอ้พี่เติ้ลชนะแน่เลย แผ่นดินไม่กินผักเลยอ่ะ
โอ้ อาหารยั่วๆของดี ข้างหลังก่อน
ข้าวเยอะจังแบ่งออก ครึ่งหนึ่ง125คนดู แล้ว วันนี้พ่อทำผัดผงกะหรี่นะคะทุกคน ได้ยินไหมเอ่ย
อืม ยังกินไม่หมดเลย
อ่ะ นี่ครับทุกคน
แผ่นดินทำไมทำน้ำพริกอะไร135คนดู
อะกินผักกับพ่อ
แล้วทำไมเด็กไม่กินผักอ่ะ
พ่อ กินผักกับพ่อ
ก็
หมดแล้วครับ
เอาไปนั่งกินบนโต๊ะนี่ก็ได้นะ ไม่มองไม่เห็น
ใครหมดก่อนคนนั้นชนะนะพ่อ
พี่อะไรคะบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ บอก
หนูอยากงานแม่กับพ่อ พี่ชนะแล้วเนี่ย แม่รู้ไง
แม่ขอผัก
เป็นลูกอยาก
ครับ
ลบ พี่จะเอาผัก
แผ่นจะเช็ดให้เลย อยากกินไก่เล่นเหลือไว้กินพรุ่งนี้ได้ไก่อะ
พ่อค่ะ
พ่อกับแม่ไม่ได้กินเลยไก่
เดี๋ยวเอาก่อน
แม่ก็จะหมดแล้วนะ
ผมก็จะหมดแล้วเหลือนิดเดียว ดูนี่
ใช่ ทั้งหมด
ใครกินหมดก่อนคนนั้นแพ้ กินหมดก่อนคนนั้นชนะ แข่งกันกินหมดก่อนคนนั้นแพ้ หัวอ้วก
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
ชื่อพี่ออก้าใช่ไหมคะพี่ออก้า พี่ออก้าอยู่บุรีรัมย์เหรอ พี่ออก้าอยู่บุรีรัมย์เหรอหรือว่าเชียร์ทีมบุรีรัมย์คะ อยู่บุรีรัมย์หรือว่าเชียร์ทีมบุรีรัมย์
กินอะไรแบบนี้
พี่เติ้ลเอาจานไป
ถ้าหนูว่ากินข้าวเสร็จก็จะให้ดูว่า
รอไลค์
ถ้า กินข้าวหมด หยุดไลฟ์เลยได้ไหม วะ ถ้าเรากินข้าวหมด ไลฟ์เลยได้ไหม
เอาจานไปพี่เติ้ล
หนึ่ง สองสามสี่ เฮ้ยหนูกินเยอะนะเนี่ยไก่อะ
พี่กินอยู่สองชิ้นเองครับ
หนูกิน
ไก่ครับ
หน่อยหน่อย
พี่เติ้ลอะชนะเพราะว่าพี่เติ้ลกินผัก
ก็
กินผักแค่ประมาณ ครึ่งนิ้วก้อยเนี่ยทุกคน
ก็ชนะ
เพราะถึงก็กินแล้ว
ก็
ให้หมดก่อน
อ้าวเหมือนแม่นี่มา
หมดแล้ว
เกือบไร
หมดแล้ว
อะไร
ได้
หนูกินไก่หนึ่งก้อน
ได้
นะครับลูกไก่ แม่ แม่
ว่าวันนี้ กินไม่ได้เลยถ้าเป็น
แม่ไปนั่งแล้วนั่งกินดีๆนั่งดีๆอ่ะ
อะไรเด้
ขอบคุณพี่ส้มนะคะ เอง
พูดให้ฟังเนี่ย
มันทำแบบนี้ไม่ทำ
ก็ต้องเป็นคนเขาดูกล้อง
มันทำแบบนี้
กินเถอะ ย่าให้กิน
ได้แล้ว
อะไร
กินให้หมดไก่อ่ะ
กินหมดแล้ว เจ็ดสี่แปด
แบบนี้นึกว่าหมด อันนั้นไม่หมด
เนี่ย
แล้วทีนี้เขาปลูกว่าหมด
น้องเข้ากล้อง เข้าเฟรม
พี่กินกระดูกได้ไหม
แผ่นดิน ตีแตกละ
ไม่อยากกินนะ
ขยับมาหาพี่เติ้ลเยอะ
ได้ยินว่า
ไม่อยากไม่ได้เลย
ไม่ใส่ใจอะไรไม่กินหรอก
นี่
แต่กินทั้งหมดเลยไก่อะเขาไม่กินหรอกผู้หญิงอ่ะเข้าใจว่า
อย่าแผ่นดินอย่าทำแบบนั้น
ยังไม่กิน
กินทั้งหมด
เอามานี่เอาไก่มานี่ นี่ทำกินแบบนี้
ไม่กิน
นี่จะสอนเนี่ยกินไม่เป็นก็ต้องหัดกิน กินให้มันหมดเสียดายของกินเลย เออกัดดิ เออ เนี่ยแทะเอากัด กระดูกอ่อนกินได้เคี้ยวไปเลย เนี่ยเอา เนี่ย มา มายืนตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแทะแทะ
ใช่ ใช่ใช่
กินดีๆ กินอีกกัดอีกตรงกระดูกนะ เออเคี้ยว เนี่ยเห็นไหมเนี่ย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  ตรงนี้เนี่ยเอา กัด
ไม่ชอบกินยำมัน
ไม่ใช่ดำๆตรงนี้เนี่ย แทะดีๆเนี่ยตรงเนี้ย เออไปกินของตัวเองทีเนี้ย ตรงนั้นน่ะ
นี่
เนี่ยพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยเหลือเยอะสุดแล้วแบบอ่ะ
เข้ามา
ได้เหลือเยอะสุดละ
ไม่ใช่ค่ะพี่
เรียกเข้ามา
มันคือกระดูกอะ
ว้าว300คนสวัสดีค่ะ
ทักทายกันหน่อย สวัสดีครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ
หนัง
กินเลย
เลย
เนี่ยอร่อย
นี่น่าจะได้อาบน้ำใหม่เพราะว่า เนี่ยเสื้อเปื้อนเสื้อละ
เหมือนกัน อันนี้กินได้ อ่อนๆ
แม่ หนูไปล้างมือ
กินให้มันเสร็จก่อน มีชิ้นใหญ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยชิ้นใหญ่เห็นไหม
ไม่ชอบกินอันนี้อ่ะ
เนี่ยชิ้นใหญ่เนี่ยยังไม่หมดเลยในฝั่งเนี้ย เหลือไว้ให้ใครอ่ะ เขาหลังก็กินให้หมดก่อนที่จะเอาชิ้นใหม่นะ รู้ปะ เนี่ย มือก็เปื้อนแล้วก็จับแน่นกินเนี่ยเหมือน KFC อ่ะเนี่ย เนื้อทั้งนั้นเลย อ้าวฝึกทำฝึกกิน
เออ
พี่ต้นเหลือทำไม เสียไหม อ้ำเลย เอา เออแห้งกินดีๆลูก แห้งกินให้หมด
พี่ๆใครที่ยังไม่ได้กินข้าว
มาแล้ว มาแล้ว
มากินข้าวด้วยกันนะครับ
กินแล้ว
นี่เลยเนี่ย
มาแล้วแต่หนูไม่อยากกินอันนั้นอ่ะ
นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันโดนอ้วกแล้ว
เนี่ยเนี่ย
กระดูก
ไม่ใช่กระดูกกินได้
กระดูก
เขากินเขาได้กินเอาว่าไม่มีซื้อ
มันแข็ง กินดู
กินเลยไหมของเขากิน
ไม่มี
ใครของมันไม่กินแล้วไปเก็บ
ไม่กิน
ไปล้างมือแล้ว
เริ่มแตงใช่ไหม มีแตงหรือเปล่า
ล้างมือรีบมา เร็ว ไปล้างมือครับแล้วก็รีบมาเนี่ยจะไปเหยียบทำไม
เป็นไทย
สวัสดีพี่ๆนะครับ228คนดู วันนี้ ก็มาช้าหน่อยเนาะมีภารกิจหลายอย่างพี่กินข้าวกันหรือยังครับ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ
เจ้า เอามามามิโน
เพื่อเกิดการมองเห็นนะครับ
มามิโน
อันนี้ไม่ของไม่เติมค่ะเออความสุข
เดี๋ยวนั่งนี้
ไปด้วยได้ไหม
ไม่ไลฟ์อยู่
ได้
เรียนอยู่นี่
แม่บอกให้ไปด้วย
ไปรีบไปรีบมา
มาไปด้วย แม่ไปกินแม่ไม่กินแล้วแม่
อันเนี้ยทำไมไม่เก็บอะของตัวเองอะแล้วทำไมกินไม่หมดอะ ตรงนี้กินให้หมดกินให้หมดไม่ต้องไปนะพ่อ
สวัสดี 217
กินให้ทันนะคะ กินให้ทันไม่งั้นไม่ได้ไป
คนดูนะครับ แล้วก็
เนี่ยหน่อยนึงเนี่ยเดียว
30 ไลค์นะครับ
เออหัน
หมดหรือยัง
ไป แล้วเช็ดเสื้อผ้าแล้วอ้าวทำไมไม่เอาเก็บอะคะ
11 แล้วนะครับ
ไม่อาบน้ำเลย
หนูกลับบ้านแล้ว
พี่เติ้ลกลับบ้านแล้วนะคะ พี่เติ้ลเปลี่ยนชื่ออันนี้เหรอ
ครับเป็นช่องใหม่ครับ
เสื้อเขียวอะนะที่บอกว่าผมที่เป็นคนเสื้อเขียวตะกี้อะนะ
ครับ
ช่องใหม่อีกแก เพราะว่า
เพราะว่าใส่รหัส ใส่กางเกงนะก็เลยไม่ไปหาที่เป็นน้ำตามาก็เลย
ชีวิต ทุกคนแม่อยากเล่นเกมที่ทุกคนเล่นได้อะเล่นกับแม่ได้อะ แม่อยากเล่นเกมที่ทุกคนสามารถเล่นกับแม่ได้อะ เกมอะไรดีอะคะ อยากเล่นเกมอ่ะพี่อยากให้เล่นเกมอะไรอะคะ เกมอะไรดีเกมอะไรดี เกมอะไรดีคะ เกมสามเหลี่ยมไหม แม่คิดแต่เกมสามเหลี่ยมออกอย่างเดียวเลยอะ เพราะว่าแม่เล่นแล้วแม่ชนะ รอก่อนได้ไหมคะแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ รอก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม แผ่นดินไปเอาเกมในอันนี้ให้แม่หน่อยดิ ในห้องอะ เกมสามเหลี่ยมอะนะ อุ้ยทำไมพูดง่ายจังล้างมือแล้วเหรอ ไปล้างมือก่อนไป โอ้โห บอกง่ายมากอะทุกคน บอกให้ไปก็ไป บอกให้ทำก็ทำ อย่างรู้เรื่องอะ อย่างรู้เรื่องดีอะ
หนูล้างสองรอบแล้วเนี่ย
โอ้ไปเอาอันนี้ ไปเอาเกมมา ได้ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆเดี๋ยวจะเล่นเกม อ้าวทำไมไม่ยกมาคะ ระวังระวังค่อยๆแล้วกลัวมันร่วง อุ้ยเก่งจังเลยยายมาเล่นเกมกันเร็ว
จะมีคอยเลย
โอ้ very good แผ่นดินเอาผ้าสีขาวมาด้วยลูก ผ้าสีขาว
อันนี้ด้วยนะ นะครับตรงนี้ด้วยนะ
อันนี้ด้วยเหรอ พี่พี่ อีกพักหนึ่งเลยนะคะพี่พี่
ไปดีไปดีลงมามึง
ฮะ หันหน้าไปหาพี่พี่เขาหน่อย หน้าไปหา มายายมาเล่นเกมกันยาย ยายมาเล่นเกมกัน อ่ะ มาค่ะ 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 แผ่นดินเอาสีอะไร เล่น3 คน
เอาสี ส้ม
ขยับมา แผ่นดินเอาสีส้ม อันนี้สีของแผ่นดินนะคะ แม่เอาสีเขียว พ่อเอาสีฟ้า
ไม่เอาไม่เอาหนูเอาสีฟ้า
แผ่นดินเอาสีอะไร
สีฟ้ากัน
สีดำ
สีฟ้าไม่แพ้
สีส้ม
ดูดีว่าใครจะได้ที่เท่าไหร่เล่นสามคนอะไปเด็ดเอาสีอะไรกันแน่ พูดดีๆ
สีเขียว
คำตอบสุดท้ายนะ สีเขียวนะ
สีส้ม
อ่ะไปดินเอาสีส้มพ่อเอาสีฟ้า อันนี้ของพ่อ อันนี้ของแม่
แล้วของหนูอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ของแผ่นดิน โอเคพร้อม
ไม่ได้กันเลย งั้นหนูเชียร์ก่อน
ฮะ
ใครโทรมา
อืม
พ่อถ้ามันโดนน้ำแล้ว
คุณกุลนิพาโทรมา คุณกุลนิพาแป๊บหนึ่งนะคะ
ถ้าอันนี้มันโดนน้ำแล้ว
อ่ะพี่ๆแป๊บหนึ่งนะคะ
ถ้าอันนี้มันโดนน้ำแล้ว
อ่ะพี่ๆแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าว มันทำไมไม่ไปต่ออ่ะ เชื่อมต่ออีกครั้งกำลังถ่ายทอดสด อ้าว ทำยังไงอะคะพี่ๆเห็นไหม ดำเหรอ
ดำ ดำ กล้อง
ก็เปิดแล้วนะ เชื่อมต่ออีกครั้งแล้วเนี่ย
ก็
พี่ๆทำยังไงดีอะ
ครับ ผมจะทำยังไง